เหลือเนี่ยบ่ไม้กันสั่นเก่าๆบ่มีเนี่ยบ่
เขาไปกันแล้ว
ฮะ
บ่เหลือในที่ไม้กันสั่นเก่าๆเนี่ย นี่
เฮ้ยไป
เวียงเอาเวียงมาจังพุ่นนี่เด้อ
นอนลงดีดี
สุดยอดควานนะครับสุดยอดควานเลยครับการเกษตรบังคับสามารถบอก บัวบานนอนได้นะครับ
มาดีดิเออ หา
สวัสดีครับสวัสดีช่องพลายทองเพชรนะครับผม
หาทางนี้ก่อน มาดีเออเออ
ครับผมบัวบานนะเอ้าสั่งให้นอนก็นอนได้ครับผม
เอาลงเออ เออ ไหวที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
แย่งลงแย่งแย่งแย่งกันลงไอ้กินบัวหิมะอีกลง
ครับผม
แสบบ่แสบบ่
สุดยอดช้างเลยครับผม
แย่ง แย่ง
การเกษตรนะครับการเกษตร บอกบัวบานได้นะครับสั่งบัวบานได้นะครับผม
เอาลงเร็วมาดิเร็วเร็วนอนลงเร็วเร็วเร็วนอนลงไหลบัวบัวหิมะรับมาไหล นอนลง เร็วแย่ง แย่งเอาบัวหิมะมาไหน บัวหิมะมาไหน
ครับผม
เร็วเร็วเร็ว
วันนี้
เอาน้ำมือมือไหม
บุญหลายนะครับ
มือมือ เอามาเลย โอ้ย เดี๋ยวมันลุกเหรอ
<laughs> โอ้ย
อ่าตัวเองตัวเอง
เออฮะนี่ไหนละ
เอา
ไม่พูดแล้ว
นี่สุดยอดเลยครับ
แย่งเร็วแย่งแย่งกัน นี่คือบัวหิมะนะครับ
บัวหิมะครับผม
อ่ะอาปัก เจ็บปะ
ดูครับ
อ่า
นี่คือการเกษตรนะครับการเกษตรสามารถ บอกบัวบานนอนได้นะครับนั่นเห็นไหมครับผม สุดหล่อของเราก็นอนนะครับ
ไปครับยากปะ
เอาขยอยก็มาช่วยกันนะครับผม
แนวล่อครับ เราต้องมีแนวล่อครับ
โอ้
บัวยอมทุกอย่างครับ
บัวยอมทุกอย่างถ้ามีอาหารกินนะครับ
นี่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  นี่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  เสียงเสียงกันเสียงเร็วเสียงเสียงกันนั่นอ่า
อืมนี่แน่บัวยอมทุกอย่างเลยถ้ามีอาหารกิน
อ่ะเอาตาตาสูงอ่ะเออ
ไปแล้วบ่ ครับผมตัวนี้คือพ่อแม่ทรายทองนะครับฝากช่องด้วยครับทรายทองแฟมิลี่บ่ช่องหยัง
มาลงเร็ว
อ๋อช่องทรายทองแฟมิลี่นะครับผม
ฝากแน่ฝากแน่
ฝากครับผม
ฝาก
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมแกนิสัยดีมากนะครับผม
คุณเสือแล้วคุณเสือไม่อยู่
ครับผมมา มาใหม่ก็แล้วกันนะครับมาใหม่ก็แล้วกันครับผม ครับผมนี่ก็ช่องทรายทองแฟมิลี่ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอา
เออ วัวทำได้ผมต้องทำได้ครับ
เอาเอา
เป็นไงครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ดูครับวัวใช้ห่วงนะครับผมใช้ขอบครับ
เออทำได้นะครับ
ช้างทำได้คนก็ทำได้ครับวัวใช้วัวใช้งวงครับผมใช้โค
สุดยอดเลยครับสุดยอด
ไหนไหนลองทำดิบัวลองทำดิ
ช่างเอา
อ่ะบัว
มัน เอาให้บัวทำหน่อยครับว่าการเกษตร จะให้บัวทำได้ไหมสั่งบัวทำได้ไหม
อ่ะ นี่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 มาดินี่เออ
ครับผม เอ อมีอันนี้ด้วยครับ
เอามือเอา ว่ามึงอ่ะ เอาเอาลองลองเดี๋ยว มันนอนแล้วมันนอนแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมนอนเดี๋ยวผมนอน นอนเหรอนอน
เอานอนอย่างเดียวนะครับนอนกินนะครับหิวแล้วครับ
นอนอ่ะอ่ะเพียงเพียงกันเพียง เพียงกระดัง
ฮะ
อ่ะ
เออ
บุญหลายครับวันนี้บุญหลายจะไปไหนครับ
กินไปแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ต้อง น้อยจัง
บัวบานวันนี้ครับบัวบาน การเกษตรยังโอ้ลงไปร่อนไปถึงไหนแล้วครับลงไปร่อน ก็มาเดินดูรอบๆนะครับตอนค่ำนะครับพ่อไหวกำลังว่างงานนะครับไปช่วยเขา เอาข้าวขึ้นยุงนะครับ พอดีเขาว่ามีของฝากมาให้ครอบครัวน้องเขาด้วยนะครับเราไปดูกันเลยครับ
ฝากอะไรครับ
แก้ว นี่ ได้แล้วครับได้แล้วได้ได้แล้ว
โอ้นี่ครับ อันเดียวน่าจะอันเดียว
จะได้อันเดียวนะครับนี่เดี๋ยวตรวจสอบกันนะครับ มีไหม
นี่ อันนี้หลาย
บุญหลายใช่ไหม อยู่
อันนี้แคบหมู
หมูนะโอ้ย ครับผมโอ้โหน่าอร่อยปลาส้ม ครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี นะครับมีผ้าห่ม ครับผมผ้าขนหนูนะครับ นี่มีลำไยด้วยครับผม ลำไยเขียนด้วยลำไยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับคุณแม่คุณแม่พลอยแก้วนะครับที่ส่งให้ครอบครัวทองเพชรนะครับ เอามาดูไข่ย้อย กับการเกษตรเขาทำอะไรกันนะครับ
ตึม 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 นอนลง
สั่งได้ไหม
นอนลง
เอา
ตึมลงก่อนเนาะ
ระหว่างการกับไข่ย้อยนี่ใครจะสั่งบัวบานได้
เอามีการเต้นนะ
ตึมลงตึมตึมลงตึมลง ตึมลงดีดี ตึมดีดี สูง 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 มาถึง อันนี้
อืมบัวบานนะครับ
หันมานี่ นอนลง อันนี้อันนี้ สูงสูงเอา
ก็มาดูไข่ย้อยนะครับว่าจะสั่งบัวบานได้ไหมครับ
อืม
นอนรับปกติแน่นอนนะ เอาไปรางวัลรางวัล
อืม รับรางวัลก่อนรางวัลคืออะไรครับรางวัล
รางวัลรางวัลนะ ขับสวยๆก่อนเสียง แสบบอ แสบบอ
มีอะไรเนี่ย
เสียง
มีอะไร
อืม
เอาไปเสียง
โอ้แต่ผมหล่อมากมากเลยผมบอกผมเยอะมากเลย
ลุกขึ้น ลุก
อืมลุกขึ้นแล้ว
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเอาลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว
อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่
ลุกขึ้น
บอกอยู่นี่ฮะ
ลุก
อืม
เดี๋ยว
ลุกขึ้น
เดี๋ยว
อ๋อ กินหลายไม่ได้อ้วน
สองร้อยเลย ไปเอง ตรงไหน
เข้าไป มะขาม เยอะป่ะ เยอะป่ะ กินนี่
ดูว่าเปื้อนหมดแล้ว มาแล้วบัวบาน เสียงกระดิ่งนี่เสียงกระดิ่งนี่ดังที่สุดเลย เดินอ้อมแล้วเดินอ้อมแล้ว รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอ่าไปแล้วครับบัวบาน โอ้ทำธุระส่วนตัวนะ
ไอ้บ่บาทนะไอ้บ่บาทเออไอ้ให้ปลาเลย เนี่ยปลาปิ้งร้อนๆปลาเค็งเนาะปลาเค็งนี่ นี่ปลาเค็งก็
ดูนั่นก็พี่ชิดใจนะก็อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใส่หน้า ใส่หน้าตาตุย น้ำพวกนี้
เฮ้ยตามลุกไปเลย
กระบาด กระบาด
น้ำเท่าไหร่
ทำอะไรจะไหนวะเนี่ย เกอร์ไปฝึกเกอร์
น้ำเท่าไหร่คอยตั้งแต่
โอ้ดู ดูปล่อยลงน้ำลงมาครับดูถูกหลังบัวบานเลย บัวบานงงนะบัวบานงง มาได้ไงวะ ดูครับนู่น จากสปริงเกอร์ด้านข้างบนนะครับ ไหลลงมา อ้าวอ้าวงงงง บัวบานงงเลย ลงมาได้ไงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับสวัสดีครับ